เจ้าสาวอย่างทางการ จั๊กจั่น อคัมสิริ ควงเควัฒนาเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่น เพื่อนดาราแฟนคลับแห่ยินดี ได้ฤกษ์งามยามดีเข้าพิธีสมรสเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมสิริ กับหวานใจหนุ่มเควัฒนา หลังจากผ่านมรสุมดราม่าหนักหน่วงมาด้วยกัน และวันนี้ก็มาถึงสักที วันที่สาวจั๊กจั่นรอคอย ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันวิวาห์หวานชื่น ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและกลิ่นอายความรักของทั้งคู่ ทั้งนี้ยังมีแขกผู้มีเกียรติ และเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง และนอกวงการต่างเข้ามาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้กันอย่างล้นหลาม ซึ่งสาวจั๊กจั่นมาในชุดไทยสีทองสวยสง่างาม ส่วนทางด้านหนุ่มเคมาในชุดสูทหล่อเท่เกินต้านจริงๆค่ะ
วันนี้พวกเรามาในฐานะมิตร มิจฉาชีพ